เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าสเต็มเซลล์มีกี่ชนิด แล้วเข้าสู่ร่างกายเราได้อย่างไร แบ่งปันสุขภาพดี by เมยา สเต็มเซลล์มีสองชนิด ชนิดที่เป็นพืชและชนิดที่เป็นสัตว์นะคะ ชนิดที่เป็นสัตว์เนี่ยก็ เราก็จะเอา อวัยวะของสัตว์ มา ทำสเต็มเซลล์ เช่นรก นะคะ รกของรกแกะ รกกวาง หรือที่เขา ใช้รกต่างๆนะคะ ก็เอามาทำให้ก็เข้าโครโมโซมของมนุษย์ หรือว่าตัวอ่อนนะคะของสัตว์ต่างๆนะคะ ที่ก็เป็นสเต็มเซลล์ของของสัตว์ค่ะ ส่วนสเต็มเซลล์ของพืชก็ได้จาก ผลของพืชหรือเมล็ดของพืช หรือพืชบางชนิดก็ใช้ใบได้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสเต็มเซลล์ที่เอามาทำให้กับเข้าโครโมโซมของมนุษย์ได้เหมือนกัน แล้วมนุษย์จะนำสเต็มเซลล์ที่พูดถึงเนี่ยค่ะ เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ ได้กี่ช่องทางนะคะ อันนี้เริ่มจากการที่ว่าช่องทางแรกก็คือโดยการฉีด นะคะ ก็อาจจะฉีดที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ได้ค่ะ หรือจะใช้สเต็มเซลล์ผ่านทางปากก็ได้ค่ะ โดยการกินนะคะ อาจจะ อมหรือดื่มนะคะ เช่นหรือเป็นเจล เป็นรูปแบบที่แตกต่างกันไปค่ะ หรือบางท่านที่มีรายได้มากหน่อย ก็จะใช้วิธี ปลูกเซลล์นะคะ อาจจะต้องบินไปต่างประเทศ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะทีเดียวละค่ะ ขึ้นหลักล้านเนาะ อ่าค่ะ วันนี้นะคะ เมยาเนี่ยที่อยู่ในฐานะศึกษาเกี่ยวกับสเต็มเซลล์โดยเฉพาะเลยนะคะ เมยาก็อยากจะบอกว่ามันมีอีกชนิดนึง คือเป็นชนิดทาแล้วก็สูดดม ก็สามารถเทียบเท่ากับทั้งกินทั้งฉีดทั้งปลูกได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นนาโนสเต็มเซลล์ที่มีราคาถูกและก็คุณภาพดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณดรจริยาร่มสายหยุดนะคะ เธอเป็นนักวิจัยของคนไทยเราค่ะ ซึ่งใช้สมุนไพรไทยเรานะคะ ไป ประกวดที่ต่างประเทศเป็นนาโนสเต็มเซลล์นำมาสู่เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตอบโจทย์ทุกๆอย่างเลยนะคะ สามารถแก้ปัญหาต่างๆของร่างกายได้ดีทีเดียวละค่ะ ที่สำคัญก็คือราคาก็จับต้องได้ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ รางเนื้อชอบรางยา ส่วนตัวเมยาเองนะคะ ก็ลองสเต็มเซลล์มาเกือบทุกชนิดแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ พอเมยาเนี่ยได้สัมผัสกับชนิดที่สูดดมและก็ถูทานะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ ประทับใจมากๆเลย ส่วนตัว คือเคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ จนเลือดต้องออกเนี่ยค่ะ สามารถที่จะใช้สเต็มเซลล์ที่เป็นชนิดทาเนี่ย ทาไปบนบาดแผล ก็ทำให้บาดแผลนั้นน่ะหายไว แล้วก็หายไวก็คือเจ็บหายความเจ็บปวดเนี่ยภายในนับหนึ่งสองสามเนี่ยหายแล้วนะคะ แล้วก็สี่ห้าหกเลือดหยุด แล้วก็ ระยะเวลาไม่เกินสามวัน แผลก็หาย แล้วก็ที่สำคัญไม่เป็นแผลเป็น อันนี้ส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมวกัดหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยก็ใช้ได้นะคะ และ และที่สำคัญก็คือผู้ป่วยที่แม่ยาดูแลอยู่นะคะ เกือบสองร้อยกว่าท่านนะคะ ก็ทดลองใช้ ผลิตภัณฑ์นาโนสเต็มเซลล์ชนิดนี้นะคะ ปรากฏว่าผลการตอบรับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าตอบรับดีมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ผลการ ร่างกายที่ที่อ่อนแอนะคะ ก็กลับแข็งแรงแล้วดีขึ้นจนแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ดี แล้วก็มีการซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยค่ะ จนเมยาต้องหันมาดูธุรกิจตัวนี้ค่ะ เพราะผู้ป่วยถามหากันเยอะมากค่ะ แม้กระทั่งคนที่ไม่ป่วยก็ถามหานะคะ จนต้องแบบ ทำให้เมยาเนี่ยเกิดความสนใจศึกษาเพิ่มเติมว่าสเต็มเซลล์ที่เกิดจากการสูดดมถูทาเนี่ยมี ส่วน ส่วนของการผลิตอย่างไรได้รับรางวัลอย่างไรนะคะ อันนี้แบบบอกได้เลยนะว่าเหมือนประทับใจประทับใจมากๆเลย สามารถเรียนรู้ได้นะคะเพื่อนๆคะ เพราะว่าส่วนส่วนสกัดของสมุนไพรของเราเนี่ยค่ะ ที่เด่นๆก็จะมีลำไยทองพันช่างว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้เป็นสูตรเย็น ถ้าสูตรร้อนก็จะมีพวกราสเบอร์รี่นะคะ ชาเขียว แล้วก็ และทับทิมนะคะ สมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ เอามารวมกันในหลอดที่เมยาพูดถึงเนี่ยค่ะ สามสิบกว่าชนิด แต่ละชนิดก็พอเอามารวมตัวกันเนี่ยก็พากันส่งพลังทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีพลังนะคะ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ที่ที่นี่นะคะ และขอข้อมูลเพิ่มเติมได้กับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะคะค่ะ ช่องเมยาจะนำความรู้เกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาฝากทุกๆวันนะคะ ขอให้ติดตามช่องเมยานะคะ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปรัวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ